ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนัก ด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อพสกนิกร สะท้อนผ่านการทรงงาน เพื่อให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น การทรงงานที่ไม่เคยหยุดยั้ง ก่อกำเนิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ต้นแบบของการพัฒนาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศกว่า 4,000 โครงการ ซึ่งการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูก หรือการชลประทาน ถือเป็นพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญที่สุด ด้วยทรงตระหนักดีว่า น้ำมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ช่วยให้เกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ทรงมีพระราชดำริว่า น้ำคือปัจจัยสำคัญต่อมนุษย์และบรรดาสิ่งมีชีวิต ดังพระราชดำรัสที่ได้พระราชทานณพระตำหนักจิรดารโหฐาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2529 ความตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล จึงเกิดเป็นโครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่กว่า 3,300 โครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่า อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถือเป็นโครงการชลประทานตามพระราชดำริ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำแห่งแรก ที่ทรงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2506 เพื่อเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค แก่ประชาชนในหมู่บ้านชายทะเลเขาเต่า สร้างความอยู่ดีมีสุขให้แก่ราษฎรมาจนถึงปัจจุบัน โครงการฝนหลวงเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้ง จากความคลาดเคลื่อนของฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับพื้นที่นอกเขตชลประทาน โดยส่งวิจัยและริเริ่มโครงการฝนหลวงจากแนวคิด หลักการแรกคือให้โปรยสารดูดซับความชื้นจากเครื่องบิน เพื่อดูดซับความชื้นในอากาศ แล้วใช้สารเย็นจัดเพื่อให้ความชื้นกลั่นตัว และรวมตัวเป็นเมฆ จากทฤษฎีต้นกำเนิดนี้ทรงใช้เวลาในการคิดค้นทดลองกว่า 14 ปี จนประสบความสำเร็จในที่สุด จึงได้เป็นสูตรการทำฝนเทียมหรือฝนหลวงในปี 2512 โดยใช้เครื่องบินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นบินจากสนามบินหนองตะกู บ้านวังกะทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อทดลองโปรยสารทำฝนหลวง โดยมีขั้นตอนสำคัญ คือก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน และโจมตี จนประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกของประเทศไทย สร้างความปลื้มปิติให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศจนถึงปัจจุบัน โครงการแก้มลิงเป็นการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม โดยเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2538 ได้มีพระราชดำรัสถึงโครงการแก้มลิงว่า ตามปกติเวลาเราให้กล้วยกับลิง ลิงจะเคี้ยวแล้วเก็บไว้ในแก้มลิง เขาเคี้ยวแล้วเอาไปเก็บในแก้ม น้ำท่วมลงมา ถ้าไม่ทำโครงการแก้มลิง น้ำท่วมนี้จะเปรอะไปหมด อย่างที่เปรอะปีนี้ เปรอะไปทั่วภาคกลาง จะต้องทำแก้มลิงเพื่อที่จะเอาน้ำปีนี้ไปเก็บไว้ ด้วยแนวพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นโครงการแก้มลิง เพื่อสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำไว้รอระบาย เพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลัง โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร เป็นตัวอย่างความสำเร็จของโครงการแก้มลิง ที่ช่วยป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยให้กับชาวชุมพร หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ จากพายุไต้ฝุ่นซีต้า เมื่อเดือนสิงหาคม 2540 ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเมืองชุมพรเป็นอย่างมาก ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ใช้พื้นที่หนองใหญ่เป็นแก้มลิงธรรมชาติ พร้อมเร่งรัดขุดคลองหัววังพนังตักที่อย่างข้างค้าง เพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเลให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือน
ที่จะได้ทดลองประสิทธิภาพของหนองที่ได้รับการแจ้งเตือนเรื่องพายุ
ก่อนที่พายุไต้ฝุ่นลินดา จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทย และขึ้นฝั่งที่จังหวัดชุมพรเพียง1 วัน ทำให้ประชาชนชาวชุมพรรอดพ้นจากอุทกภัยนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัญหาน้ำเน่าเสียที่ทวีความรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนในปี 2531 จึงส่งคิดค้นวิธีการบำบัดน้ำเสียในรูปแบบเครื่องกลเติมอากาศหรือกังหันชัยพัฒนา พระราชทานเป็นต้นแบบให้หน่วยงานต่างๆสามารถผลิตใช้เองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายโดยได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาในปี 2536 นับเป็นสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความทุ่มเทในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเฉพาะด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศ ทรงรับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ยังคั่งค้าง และมีพระราชกระแสรับสั่ง ให้แต่งตั้งคณะทำงานติดตาม และขับเคลื่อนโครงการ เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานให้แล้วเสร็จ โดยทรงเน้นย้ำให้ดำเนินการตามความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และการสร้างประโยชน์ให้กับคนในท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาประเทศ และพระราชทานความสุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืน